กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม Lonely Dogg นะครับผมพบกันอีกแล้ว และคลิปนี้เราก็อยู่กันใน School of the Dead เรื่องย่อเกมนี้ก็คือเรานะครับเผลอหลับไปในระหว่างที่เรียนประวัติศาสตร์อยู่ และทีนี้พอตื่นขึ้นมาปุ๊บโรงเรียนแห่งนี้ก็เหมือนกับกลายเป็นฝันร้ายเลยนะครับภารโรงของโรงเรียนนี้คือปีศาจที่จะออกวิ่งไล่ล่าเราและเราต้องหนีออกไปจากที่นี่เพื่อนร่วมชั้นกับครูก็หายไปหมดเลยนะครับหาทางหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้นะครับไปเราไปเริ่มกันเลย นี่หน้าตาภารโรง นี่เราอยู่ในชั้นเรียนนะ ครูเดินเข้ามาครับ
Hello everyone, please open your textbooks on page sixty and let's begin. Today's lesson is the Soviet-Japanese border conflicts of World War Two.
เปิดหน้า หก สิบ
This is a really interesting part of history and we will study it in great detail.
เรียนเกี่ยวกับสงครามโลก ครั้งที่สอง
In Europe, Germany and Italy were becoming more aggressive.
เอาง่วงแล้ว <laughs> หาวแล้ว หลับ
In March nineteen thirty-eight,
นั่นแหละ พอตื่นมาครูแล้วก็โดนฆ่านะครับเพื่อนๆในชั้นเรียนก็หายหมดเลย อืม น่า อืม ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ เฮ้ย นี่ไง อะไรวะ เข้ามาดูแล้วก็จากไป ครู เดี๋ยว นี่ไง ตายแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยว กด F เปิดไฟฉาย
Good evening, school children. This is your headmaster speaking. As you might have noticed, something is wrong. That's right.
นี่ยัง
Unfortunately, we ran out of French fries in the cafeteria. Also, it seems that some type of demon has killed a few of you. Shit happens. There is no need to panic, I have it all under control. Please remain inside of your classrooms and you will be taken care of. Forever.
ก็คือเสียงเตือน ประกาศว่ามีปีศาจออกไล่ล่าและเฟรนช์ฟรายก็หมดอะไรของมันก็ไม่รู้ เออ นี่ไง ใครโดนฆ่า Good evening แสดงว่าก็เวลาเดียวกันกับเวลานี้ตอนคืนต้องหากุญแจก่อน อ๋อนี่ไง เจอแล้ว ไป โอ้โห The Locker เข้าไปในล็อกเกอร์เพื่อแอบ ฉันจะฆ่าแก โอ้นี่โหดมาก ใช้ไม้ถูพื้นเสียบทะลุกลางอกเลยอะ อะไรวะ กำลังเดินดูอยู่เลย เรียบร้อย ยิ่งกว่า Ghost Rider อีก เปิดมายังไม่ทันไรเลยตายแล้ว เอาใหม่ โอ้ อะไรวะเนี่ย skip ได้ไหมอะ skip ไม่ได้ด้วย เอาใหม่ เริ่มมายังไม่ทันระวังตัวเลย ตายซะแล้ว เออ นี่มันปีศาจนี่ แล้วมันไม่ฆ่าเราตั้งแต่ตอนนี้เลยวะ แอบในตู้วะ นั่นไงมันเดินมาแล้ว
Good evening, school children.
เออตู้ไหนอ่ะ
This is your headmaster speaking.
เออ
As you might have noticed, something is wrong.
เฮ้ย ปิดไม่สนิทเหรอ
That's right. Unfortunately, we ran out of French fries in the cafeteria. Also, it seems that some type of demon has killed a few of you.
อื ม
Shit happens. There is no need to panic, I have it all under control. Please remain inside of your classrooms and you will be taken care of.
มันเดินผ่านหน้าตู้เรา ไปแล้ว
Forever.
แล้วเราเราเดินตามหลังมันได้ไหม โคตรมืด ว้าว ตายอีกแล้ว ยากยังวะ แล้วเราหนียังไงอะ อะไรวะ เอาดีๆแล้ว เอาดีๆแล้วร้อยมันหันหลังไปทางนู้น แล้วเราค่อยวิ่ง น่าจะได้นะ
Please open your
แม่งไอ้ skip ก็ไม่ได้อีก
textbooks on page
ทำไมมึงไม่ฆ่ากูเลย ไอ้เวร มึงจะไปไหน ฆ่ากูแต่แรกตรงนี้ก็จบแล้ว รอแม่งเดินแบบ นี้ก่อน
As you might have noticed, such fries in the cafeteria.
แล้วค่อย ไปมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
Also, it seems that some type of demon has killed a few of you.
มาแล้ว
Shit happens.
จะเห็นแล้วปะวะ
There is no need to panic,
ตู้ไหนเข้า ได้ตู้นี้
I have it all under control. Please remain inside of your classrooms and you will be taken care of.
I think that a misunderstanding has occurred. I explicitly requested.
Forever. That you stay in your classrooms.
โอ้เสียงแม่ง พันกันไปหมดเลย
Go back to your classroom this instant.
งงมาก เดินมาถึงตรงนี้ รอมันหันหลังก่อนนะ แล้วค่อยไปต่อ วิ่งได้นะ มันไม่ได้ยินนะ รอมันเดินผ่านเราไปกัน ถ้าตายนี่เริ่มไกลเลยเนี่ย ยากเหมือนกันนะเนี่ย ไปย่างไปย่าง เดินไปสิ ได้ยินเสียงใกล้ๆแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปก็ไปดิ ลัน ไอ้เหี้ยทางตัน ลงเหรอ อู้ ล็อก ชิบหาย แอบก่อน ล็อกล็อกล็อก โห ศพเต็มเลย เราต้องหากุญแจเหรอ เดี๋ยวมันจะเดินกลับมา แล้วเราต้องหากุญแจจากไหนวะ มันเดินลงไปวะ ไม่ได้ต้องรอให้มันเดินขึ้นมา แล้วก็ไปทางนั้นทางยาวๆอ่ะ เราจะแบบ ได้มีเวลาในการ หนีมันได้นะ รอแบบยาวๆเลยอ่ะ มาทางนี้เหรอ ไปสักทีดิ เออนั่นแหละ กูจะได้ออก ตู้นี้แอบได้ แอบได้ทุกตู้เลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ คืออะไรอ่ะ ห้องไหนเข้าได้บ้างห้องเนี้ย ห้องนี้เข้าได้ครับห้องน้ำ ชิบหายแต่ห้องน้ำ ห้องน้ำไม่มีที่อะไรเลยโอ้โห แหวกห้องนี้ก็ได้อะ ปุ๊บ ปุ๊บเพชร หัวจุ่มขี้ อือหือ มันจะเข้ามาในห้องน้ำไหมอะได้ยินเสียงมาแล้ว ฟังเสียงก่อนมันกำลังเดินมาแถวนี้ไปยังเดินไปไหนแล้วไม่ได้ยินเสียงเลย อยู่อยู่แถวนี้แหละมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราไม่เห็นมันแอบตรงนี้ เดินมาทางนี้แล้วก็เราก็วิ่งหาห้องสักห้องหนึ่งอ่ะกุญแจมาเปิดมาแล้วมาแล้วห้องไหนวะห้องไหนห้องไหน ซ้ายหรือขวา ห้องนี้ไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้ ยังไงวะเนี่ยกูเขาไปทางไหนอ่ะไม่รู้โอ้โหชิบหายแล้วมันเดินมาแล้ว ออกดิ ซ้ายขวาซ้ายขวาห้องไหนเข้าได้ห้องนี้เข้าไม่ได้ ห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ชิบหาย แอบห้องน้ำก่อน ปีนหน้าต่างได้ไหมไม่ได้ คือมันมีอะไร ช่วยเราได้ไหมเนี่ย ห้องน้ำเหรอสำรวจให้ทั่วดิ แผ่นไม้เราต้องหา หาอะไรงัดงัดแผ่นไม้นี้โคบาเหรอโคบาอยู่ตรงไหนวะต้องรอให้ปีศาจมันเดินไปตรงนั้นก่อนนะคอยฟังเสียงมันดีๆแต่ตรงนี้มันมีเสียงเพลงอะไรก็ไม่รู้ ไปยังไปยัง ไปแล้ว โคบาโคบาเหรอ โคบามีแต่มีดแทงคอ นี่ปะ นี่ไง ห้องนี้แน่เลย โอ้โห หน้าคนแบบทำเหมือนจริงมาก โคตรโหดเลย ห้องนี้ยังห้องน้ำนี้ยังไม่ได้สำรวจเลยนะ ติดอ่ะ ติดติดเฮ้ยมันมามันมา โคบา แฉลงมันอยู่ไหนอ่ะจะเห็นเราไหมเนี่ย กดกดย่องก็ไม่ได้เดินไปยังเดินมาทางนี้วะห้องน้ำนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ไปแล้วไปแล้วรีบรีบใช้เวลานี้ในการสำรวจ ใช้เวลานี้ในการสำรวจ โคบาเหรอ มันไม่มีแล้วอ่ะ โคบาอยู่ไหนวะ เชี่ย อะไรวะ เราต้องเดินตามตูดมันหาแฉลงตามพื้นมันไม่เห็นเราเนี่ยเรายืนอย่างเงี้ยแฉลงเหรอไปแล้วไปแล้ว แฉลงอยู่ไหนวะ เดินตามตูดมันค่อยๆเดิน ว้า ไอเวรนี่ ไม่ได้อยู่ดีอะ ทำไงวะหาหมดแล้วอ่ะ จนปัญญาจริงๆ คุณผ่านมาให้รักแล้วคุณก็ไป ได้แล้วโคบา โอ้ย ห้องน้ำห้องน้ำ
Better put that down before you hurt yourself.
เอาเชี่ยผิด ห้อง ใจเย็นอย่าเพิ่ง
Here's a fun fact about that crowbar.
โอ้
Someone could take it away from you and crush your weak human skull with it.
เอา โอ้ย เสียงประกาศแม่งบอกเรา
Then your brain would spill everywhere and the janitor would have to clean that up. You wouldn't want to anger the janitor,
ชิบหายแล้วกูลงมาตรงไหนอีกวะเนี่ย
would you?
ฟังเสียงก็มันจะตามเราลงมาไหมโอ้โห โอ้โหตัน เปิดต่อตู้รอเลย มันมาจากทางไหนอะ ทางนู้นปะ กลัวมันจะมาดักเราแล้วตายเริ่มไกลเลยอะมาปะวะเหมือนจะไม่มาวะ ไป กูออกไปโดนนะ ซวยแล้ว ล็อก ล็อก อย่างนี้มีไฟอะไรวะ เฮ้ย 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 ว้าวว้าวล็อก ชิบหายเปิดดิ ไปไม่ได้อ่ะ เออทางไหนอ่ะว้าว เออเอ้ยหนีได้แล้วเร็ว หนีไม่ได้เดี๋ยวล็อก เฮ้ย วิ่งไปทางไหนวะ โอ้ เอาเชี่ยตันตัน ตันทำไมมันเดินมันเดินไม่ได้เมื่อกี้ ตัน คืออะไรวะเขาวงกตเหรอต้องฟังเสียงมันดีๆนะ ค่อยๆเดินใช่ไหม จะเอ๋ปะเนี่ยกู ห้องไหนวะ ห้องนี้ปะ นี่ตัน ห้องนี้ปะ นี่ไงทางออกรอดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเปิดดิเปิดดิ เฮ้ยมันเดินไม่ได้วะติดติดอะไรวะ ติดอะไร โอ้ยมันติดอะไรวะ เออ ฮะ
Hello, school child, we finally meet. I am Headmaster and orchestrator of your demise. I bet you think you got away. That you will now escape from outside and tell everyone about about your little nightmare.
เสียง เพลงแม่ง
Just so you know, I was gonna have the janitor cut your stomach open
กบเสียง พูดหมดเลยผมก็ ไม่รู้เรื่องว่ามันพูดอะไร เนี่ย
by your bowels. Well, well, you win some, you lose some. I wish you all the best. The exit is to the right. Just to clarify, by all the best I mean I hope you get your thing scratched off by a rabid dog. Headmaster out.
โหผมแม่งไม่รู้เรื่องเลยสรุปว่ามันพูดว่าอะไรเนี่ย นี่เหรอทางหนีมีทางหนีอีก จบขอบคุณที่เล่นพี่อยากรู้มากเลยว่าตอนหลังมันพูดว่าอะไรแต่เสียงเพลงแม่งก็เล้าหรือจริง กบหมดเลย ไม่มีดูดิไม่มีปรับแบบ volume ของ music ด้วยนะ โอ้โหแล้วผมจะรู้ได้ไงว่ามันพูดว่าอะไรวะก็คือเมื่อกี้ผมก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันเหมือนอาจารย์ใหญ่อะไอคนเมื่อกี้ที่เราเห็นมันคืออาจารย์ใหญ่นะออกมาพูดว่า ให้ภารโรงอะไรสักอย่างนี่แหละสรุปโรงเรียนนี้แม่งก็แบบเหมือนเป็นโรงเรียนปีศาจอะเออ คนที่หลงมาเรียนก็ต้องตายแบบนี้นะครับตายทั้งครูตายทั้งนักเรียนเลย School of the Dead จริงๆก็ จบแบบแปลกๆนะแต่ก็จบลงแล้วนะครับขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะครับถ้าชอบก็กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมแล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ใช้ไม้ถูพื้นเสียบทะลุกลางอกเลยอะ